ท่านบอกว่านะครับท่านรับทราบนะครับว่าตัวเองสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าเอกทัศน์นะครับจากพระนางภุมเทวี ซึ่งเป็นพระมเหสีของพระเจ้ามินดงนะครับแล้วก็พระนางภุมเทวีนั้นเป็นหลานของพระเจ้าเอกทัศน์กับพระเจ้าอุทุมพรนะครับ แต่ว่าระหว่างความเป็นอยุธยานะครับ ก็ขาดช่วงหายไปตั้งแต่ที่ถูกหลังจากที่คุณย่าทวดก็คือเมนตัสที่กองตินเป็น พระธิดาของพระนางกุมารเทวีสิ้นไป เมื่อได้มาแล้วได้เห็นพื้นได้เห็นสถานที่ที่เกี่ยวเนื่องกับบรรพบุรุษ ก็ยิ่งตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในแผ่นดินของบรรพบุรุษของตัวเอง สวัสดีครับ วันนี้รายการปันเรื่องปันราวนะครับ เป็นรายการที่ นำเสนอเกี่ยวกับเกร็ดประวัติศาสตร์ วันนี้เป็น EP ที่ 3 นะครับ EP ที่ 3 นี้นะครับเราได้รับเกียรติพิเศษจากเชื้อสายพระราชวงศ์บ้านพลูหลวง เจเนอเรชันที่ 8 นะครับ ซึ่งสืบมาจากพระเจ้าเอกทัศน์กับพระเจ้าอุทุมพรนะครับ ในโอกาสนี้นะครับเรามีโอกาสได้พาคณะของเชื้อสายพระราชวงศ์บ้านพลูหลวงนะครับ เดินทางมาท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็วันนี้ได้รับเกียรติโดยที่ท่านเนี่ยนะครับมาให้สัมภาษณ์ในรายการของเรานะครับ ก็ขออนุญาตต้อนรับท่านมินตัสซานิสเวนะซึ่งเป็น เจเนอเรชันที่ 8 ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับเราจะขออนุญาตสอบถามนะครับว่า ท่านรู้บ้างไหมว่าตัวเองมีความเกี่ยวเนื่องกับ อยุธยา
ဟုတ်ကဲ့ပါခင်ဗျကျွန်တော်တို့အမေဖက်ကပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့မင်းတုန်းမင်းနဲ့ကုမ္မာဒေဝီမိဖုရားတို့ရဲ့ကျွန်တော်တို့ကဟိုမျိုးရိုးပါခင်ဗျာဒီကုမ္မာဒေဝီမိဖုရားဟာဆိုလို့ရှိရင်အယုဒ္ဓယဘုရင်ရဲ့ညီတော်ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ
ท่านบอกว่านะครับท่านรับทราบนะครับว่าตัวเองสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าเอกทัศน์นะครับ จากพระนางภุมเทวี ซึ่งเป็นพระมเหสีของพระเจ้ามินดงนะครับแล้วก็พระนางภุมเทวีนั้นเป็นหลานของพระเจ้าเอกทัศน์กับพระเจ้าอุทุมพรนะครับ
ဒီကုမ္မာဒေဝီစာဆိုလို့ရှိရင်မင်းတုန်းမင်းနဲ့ဒီမင်းတုန်းမင်းဘုရင်မဖြစ်ခင်တည်းကပထမဆုံးမိဖုရားဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ
พระนางกุมเทวีเป็นพระสนมคนแรกของพระเจ้ามินดงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระสนมที่โปรดปรานมากเป็นพิเศษครับ
မင်းတုန်းမင်းကဒီဘုရင်ဖြစ်တဲ့အခါမှာတော့ကုမ္မာဒေဝီဟာဒီတိုင်းရင်းသားသူဖြစ်နေတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဟိုလူမျိုးခြားဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီမိဖုရားခေါင်ကြီးနဲ့ဒီမိဖုရားခေါင်ကြီးမဟုတ်ခဲ့ပါဘူးခင်ဗျာမဖြစ်ခဲ့ပါဘူးဒါပေမဲ့လည်းမင်းတုန်းကသူ့ကိုအချစ်ဆုံးမိဖုရားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မင်းတုန်းမင်းမှာမိဖုရားပေါင်းအများကြီးရှိပေမဲ့ကုမ္မာဒေဝီမိဖုရားကြီးနဲ့သားတော်သမီးတော်အများဆုံး ထွန်းကားခဲ့ပါတယ်။စုစုပေါင်း13ယောက်ထွန်းကားခဲ့ပါတယ်ခင်ဗျ။
พระนางกุมะเทวีเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้ามินดุงมากนะครับแต่ว่าจนกระทั่งพระนางเนี่ยมีพระโอรสธิดากับพระเจ้ามินดุง13พระองค์แต่ด้วยความที่ พระนางกุมะเทวีไม่ได้สืบเชื้อสายจาก พม่าโดยตรงนะครับเนื่องจากท่านมีเชื้อสายอยุธยานะทำให้ท่านเนี่ยนะครับไม่ได้ขึ้นเป็นพระ อัครมเหสีจึงเป็นเพียงพระมเหสีชั้นธรรมดานะครับ
ကျွန်တော်တို့ကကုမ္မာဒေဝီရဲ့ဒီမင်းတုံးမင်းရဲ့နဲ့13ယောက်သားသမီးထွန်းကားတဲ့ထဲမှာမှအငယ်ဆုံးသမီးတော်သုတီဝီစန္ဒာဒေဝီမင်းသက်ထိတ်ခေါင်တင်ရဲ့ကျွန်တော်တို့ကဆွေစဉ်မျိုးဆက်အနွယ်တော်တွေဖြစ်ပါတယ်။
สำหรับตัวท่านเองนะครับท่านสืบเชื้อสายมาจาก เจ้าฟ้าสุสิริจันทาเทวีหรือว่ามินตัตเทกองตินซึ่งเป็นพระธิดาพระองค์เล็กของพระเจ้ามินดุงที่ประสูติจากพระนางกุมมะเทวีแล้วท่านนี้นะครับท่านมินตัสเวเนี่ยนะครับก็เป็นผู้ที่สืบเชื้อสายมาจากเจ้าฟ้าสุสิริจันทาเทวี
ကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်ဘက်မှာတော့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကုန်းဘောင်ဆက်ဆွေတော်မျိုးတော်များအသင်းတို့ဘယင်ဆွေတော်များမျိုးတော်များအသင်းတို့ဆိုတာရှိပါတယ်။ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ပုံမှန်တွေ့ဆုံမှုတွေကျွန်တော်တို့ရှိပါတယ်ခင်ဗျ။ဒီကျွန်တော်တို့ထိုင်းဘက်နဲ့တော့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အဆက်အသွယ်ပြတ်သွားခဲ့တာကျွန်တော်တို့ကြာပါပြီခင်ဗျ။ကျွန်တော်တို့အဘိုးဘွားရဲ့လက်ထက်တုန်းကအထိတော့ကျွန်တော်တို့ရှိပါတယ်။အခုနောက်ပိုင်းအဆက်အသွယ်ပြတ်သွားခဲ့တာကြာပါပြီခင်ဗျာ။ကျွန်တော်အခု Mr. Pan နဲ့သိရှိပြီးတော့မှထိုင်းဘက်မှာလည်းကျွန်တော်တို့ဒီအယုဒ္ဓယရဲ့ဆွေတော်မျိုးတော်တွေကိုစိတ်ဝင်စားမှုရှိတယ်ဆိုတာသိရတဲ့အတွက်ဝမ်းလဲဝမ်းသာပါတယ်ဂုဏ်လဲယူပါတယ်ခင်ဗျာ။
อ๋อท่านบอกว่านะครับเรื่องราวของ อยุธยาในเชื้อสายอยุธยาในส่วนของครอบครัวท่านนะครับก็รับทราบจากบรรพบุรุษนะครับแต่ว่าท่านเป็นเชื้อสายของพระราชวงศ์คองบองแล้วก็ทุกๆ1ปีการจะมีการรวมตัวของพระราชวงศ์คองบองทุก1ปีทำให้ความเป็นเชื้อสายพระราชวงศ์คองบองเนี่ยยังติดต่อกันอยู่ตลอดแต่ว่าระหว่างความเป็นอยุธยานะครับก็ขาดช่วงหายไปตั้งแต่ที่ถูกหลังจากที่คุณย่าทวดก็คือเมนตัสที่กองตินเป็นผู้ที่ เป็นพระธิดาของพระนางกุมารเทวีสิ้นไปทำให้การขาดหายจากการที่จะมา refer ว่าตัวท่านเนี่ยเป็นอยุธยาเนี่ยมันก็ขาดช่วงไปคุณย่าทวดท่านเนี่ยเสียราวๆปี 2507 นะฮะปีนี้ก็ประมาณ61ปีท่านบอกว่ามันขาดช่วงมันขาดหายไปจนกระทั่ง ได้รู้จักปันที่สนใจเรื่องนี้และท่านก็ คิดว่าแล้วปันก็บอกว่ามีคนอยุธยาเนี่ยสนใจเรื่องราวประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเจ้านายที่ถูกเกณฑ์ไปที่อยุธยาท่านก็เลยรู้สึกว่ามันพิเศษนะมันได้รื้อฟื้นความหลังของตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมาสานต่อความรู้สึกความเป็นอยุธยาเนี่ยนะครับมันก็ขาดหายไปแล้วก็พอปันได้มีโอกาสได้ชวนมาเนี่ยก็รีบมาเพราะว่าเป็นแผ่นดินบรรพบุรุษที่บรรพบุรุษเล่าให้เราฟังมาโดยตลอดครับผม ตอนนี้ท่าน ทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรครับอยู่ที่พม่าทำธุรกิจอะไรหรือว่าทำอาชีพอะไร
အော်ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျ။အဲကျွန်တော်တို့လက်ရှိကတော့ကျွန်တော်ကရေနံနဲ့သဘာဝဓာတ်ငွေ့လုပ်ငန်းလုပ်ပါတယ်။ကျွန်တော်တို့ကမ်းလွန်ကသဘာဝဓာတ်ငွေ့ထုတ်ပြီးတော့ပေါ့နော်ဗမာပြည်ကမ်းလွန်ကသဘာဝဓာတ်ငွေ့ထုတ်ပြီးတော့ထိုင်းနိုင်ငံကိုတင်ပို့ရောင်းချပါတယ်ခင်ဗျ။
ท่านบอกว่านะครับปัจจุบันนี้เนี่ยท่านมินตัส ซานิสเวงนะครับเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับปิโตรเลียมนะฮะที่นำ ก๊าซธรรมชาติเนี่ยมาส่งขายที่เมืองไทยนี่แหละนะครับแล้วก็ยังติดต่อ contact กับคนไทยเพราะว่าทำธุรกิจด้วยกันประมาณนี้นะครับ ท่านก็บอกว่าเคยมาเมืองไทยบ่อยแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาอยุธยาสักครั้งหนึ่งนะครับ
ထိုင်းနိုင်ငံကမိတ်ဖက်ကုမ္ပဏီနဲ့ပဲပေါင်းပြီးတော့လုပ်တာပါခင်ဗျစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေကတော့
อ๋อทำธุรกิจก็คือร่วม ธุรกิจกับนักธุรกิจไทยหลายหลายหลายท่านด้วยกันที่รู้จักแล้วก็ทำร่วมกันเพราะว่า ต้องเท้าความไปก่อนว่า คุณปู่ท่านเนี่ยนะครับเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี นะฮะก็เลยท่านก็เลยมีโอกาสได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับตัวปิโตรเลียมหรือว่าก๊าซธรรมชาติตรงนี้นะครับที่ของไทยนะครับ แล้วมีท่านได้มาเที่ยวอยุธยาแล้วท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ဟုတ်ကဲ့အယုဒ္ဓယကိုကျွန်တော်ဒါရောက်တာပထမဆုံးအကြိမ်ပါခင်ဗျာ။ဒီမလာခင်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘိုးဘေးတွေရဲ့နေရာကိုလေ့လာခွင့်ရမယ်ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်စိတ်လှုပ်ရှားပြီးတော့ပျော်ပါတယ်ခင်ဗျ။ဒါပေမဲ့ဒီကိုတကယ်ရောက်လာပြီးတော့ဒီလေ့လာတဲ့အခါမှာတော့ကျွန်တော်တို့ပျော်တဲ့စိတ်တွေမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဝမ်းနည်းတဲ့လွမ်းဆွေးတဲ့စိတ်တွေပါတခါတည်းဖြစ်မိပါတယ်ခင်ဗျ။
ท่านบอกว่านะครับท่าน ยังไม่เคยมาอยุธยาแล้วก็ตอนแรกที่ได้รับ ทราบว่าจะได้มาเดินทางมาท่องเที่ยวอยุธยาก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับเมื่อได้มาแล้วได้เห็นพื้นได้เห็นสถานที่ที่เกี่ยวเนื่องกับบรรพบุรุษก็ยิ่งตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งนะครับในแผ่นดินของบรรพบุรุษของตัวเองที่ท่านได้มีโอกาสได้มาเที่ยวในครั้งนี้ครับ แล้วก็ท่าน ชอบที่ไหนเป็นพิเศษไหมครับที่ได้มาเที่ยวในรอบนี้ครับ
ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ဒီမစ္စတာပန်ရဲ့ဒီအကူအညီနဲ့ပေါ့နော်ဒီအယုဒ္ဓယမြို့ရဲ့တချို့နေရာတွေကိုလည်ပတ်ခွင့်ရခဲ့ပါတယ်အဲ့အတွက်လည်းမစ္စတာပန်ကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ရောက်ရှိတဲ့နေရာတွေထဲမှာပေါ့နော်ကျွန်တော် Wat Kuti Down နဲ့ကျွန်တော် Wat Phra Sasan
สันเพชร
Pansi Sam ဟို Phra Sansi Sam တို့ကိုကျွန်တော်ဟိုကြိုက်နှစ်သက်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ဟုတ်ကဲ့အခုသဘောကျမှုရှိပါတယ်။
ท่านบอกว่าท่านมีโอกาสได้รับคำเชิญจากปันและก็ทีมนะครับก็ รู้สึกดีใจที่ ได้มาเที่ยวในครั้งนี้แล้วก็สถานที่ที่ชอบที่สุดก็คือวัดพระศรีสรรเพชญกับวัดกุฎีดาวเพราะว่าเวลาที่เดินทางไปถึงที่วัดพระศรีสรรเพชญก็รู้สึกตื้นตันใจนะครับแล้วก็รวมถึงวัดกุฎีดาวด้วยนะครับ สำหรับเรื่องราวนะครับของ เชื้อสายพระราชวงศ์อยุธยาที่อยู่ในอังวะนะครับผมสนใจมาตั้งแต่สมัยเมื่อ 10 ถึง 20 ปีก่อนที่ ได้ดูสารคดีบ้างได้อ่านหนังสือบ้างนะครับจนกระทั่ง ในสมัยนั้นเขาก็บอกว่า หาไม่เจอหาไม่พบนะครับตอนนั้นเนี่ยครับเราก็มีความคิดว่ามันต้องมีแหละเพราะว่าการที่ถูกเกณฑ์ไปตั้ง 2,000 กว่าพระองค์เนี่ยนะครับก็มันจะต้องมีสักคนที่ต้องสืบเชื้อสายมาจนถึงปัจจุบันจนกระทั่งในยุคปัจจุบันนี้นะครับมีการสืบค้นกันง่ายเพราะว่าโลกไอทีเนี่ย มันทำให้โลกเนี่ยแคบลงครับการติดต่อ ไปถึงเชื้อสายพวกนี้เนี่ยจึงแคบลงโดยที่ผมเริ่มต้นจากการหานะครับจากการศึกษาจากพระราชวงศ์สวดามพม่าแล้วก็ดูนะครับว่ามีเชื้อสายจากอยุธยาเนี่ยไปแต่งงานกับพระเจ้ามินดงอยู่นะจนกระทั่งรู้ว่าอ๋อลูกหลานของ จากอยุธยาเนี่ยมีโอกาสได้แต่งงานกับ
ก็ต้องมี
อดีตรัฐมนตรีอดีตลูกชายรัฐมนตรีของพม่าจึงได้สืบสาวมาจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็ผมก็มีโอกาสได้ตาม เชื้อสาย ตามไปดูทุกที่นะครับที่จะหาหลักฐานทางความเป็นอยุธยาจนกระทั่งนะครับผมไปเจอ ในสุสานของที่เมืองย่างกุ้งนะครับเป็นป้ายสุสานนะที่ระบุว่ามินตัตเตกงตินนะครับมีพระมารดาเนี่ยคือเป็นหลานของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาก็เลย สืบหาว่าเจ้าของสุสานเนี่ยลูกหลานตรงเนี้ยอยู่ไหนจนกระทั่งมาเจอมินตัตเตกงติน <laughs> หรือว่ามาเจอตระกูลมินตัตนะครับแล้วก็ผมก็เจออีกนะครับก็คือตระกูลโทนเซซึ่งเป็นลูกคนโตเป็นพระโอรสองค์โตของพระเจ้ามินดุงกับพระนางกุมมะเทวีทำให้นะครับการสืบค้นเรื่องนี้นะครับ สนุกมากนะผมก็ตามไปที่สุสานของที่ตรงเซที่เมืองมาอูบินแล้วก็ที่ต่างๆเนี่ยก็ระบุนะครับเกี่ยวกับที่มาที่ไปของ เจ้านายจากอยุธยาโดยระบุว่านะครับ ฝั่งของเจ้าชายตรงเซมีพระมารดาก็คือพระนางกุมมะเทวีซึ่งเป็นพระราชนัดดาของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยานะครับทำให้เรื่องนี้นะครับยังต้องสืบค้นกันต่อไปนะแล้วผมก็เชื่อว่านะครับใน พม่าเนี่ยนะครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับอยุธยาเนี่ยยังมีหลายท่านด้วยกันนะครับเกี่ยวกับเจ้านายอยุธยาที่ยังสนใจเรื่องนี้นะครับ
ဟုတ်ကဲ့ပါခင်ဗျဟုတ်ကဲ့ဒီဗမာပြည်ရဲ့သမိုင်းကြောင်းတွေကိုစိတ်ဝင်စားပြီးတော့ပေါ့နော်လေ့လာခဲ့တဲ့အတွက်ကောဒီဗမာပြည်နဲ့ဒီထိုင်းနိုင်ငံရဲ့ဒီအယုဒ္ဓယနဲ့ပေါ့နော်သမိုင်းကြောင်းတွေကိုဖော်ထုတ်ပေးတဲ့အတွက်ကော Mr. Pan ကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့
อ๋อท่านบอกว่านะครับท่านขอบคุณปันและก็ทุกคนที่สนใจเรื่องราวประวัติศาสตร์นะครับถึงแม้ว่ามันจะกลายเป็นอดีตไปแล้วถึงแม้ว่ามันจะไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่มาเล่าต่อให้ฟังแล้วแต่ว่าพอมีคนสนใจทำให้พวกเขาเนี่ยเริ่มสนใจที่จะสนใจประวัติของตัวเองประวัติศาสตร์นะฮะจนกระทั่งได้มีโอกาสได้กลับมาอยุธยามาเที่ยวอยุธยาครั้งนี้ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึก ภูมิใจในแผ่นดินบรรพบุรุษนะครับ
ဒီထက်အများကြီးလုပ်ပြီးပိုအောင်မြင်ပါစေလို့လည်းဆုတောင်းပေးပါတယ်လို့
ท่านให้พรว่านะครับว่าขอให้ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ค้นหาเพราะว่ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากใน พม่านะแต่ว่าตอนนี้ก็คืออาจจะยังไม่คนหาไม่สะดวก แต่ว่าท่านก็เพียงบอกว่าให้ประสบความสำเร็จนะเพราะตอนนี้เป็นการเริ่มต้นนะครับ ก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะเกร็ดเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจส่วนเรื่องราวอื่นๆจะเป็นยังไงนั้นนะครับทุกท่านติดตามใน Facebook ส่วนตัวนะครับของปัณพัฒน์คำหนึ่งนะครับแล้วก็ใน EP ต่อไปนะวันนี้รบกวนเวลาของท่านมาพอสมควรแล้วก็ต้องขอบคุณท่านมินตัส ซานิสเวนะซึ่งเป็นเชื้อสายพระราชวงศ์บ้านพลูหลวง generation ที่ 8 นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้นก็ต้องติดตามใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ